นะครับในขณะนี้นะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับระดับจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอนะครับก็ร่วมบันทึกภาพนะครับ ด้านหน้าบริเวณเวทีนะครับ นะครับสำหรับท่านที่เดินทางมาถึงนะครับยังไม่มีที่จอดรถนะครับเราก็มี ชุดนะครับรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านของตำบลด่านช้างนะครับก็นำทีมโดยท่านสจสุรเนตรพันธ์กระสินนะครับ ท่านกำนันแสวงบัวใหญ่รักษานะครับนำชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านของตำบลด่านช้างมาคอยอำนวยความสะดวกให้กับท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับร่วมกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับจากสถานีตำรวจภูธรนากลางนะครับต้องขอบคุณนะครับเป็นอย่างสูงนะครับ
มาเยอะเลย มาเยอะ